สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เป็นลูกคนหรือเปล่า วีระอัดยับ กล้าทำแต่ไม่กล้าเปิดหน้า จากกรณีนายเมธามาสขาว เลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตย และผู้ร่วมก่อตั้ง คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย เปิดเผยว่า ตามที่กลุ่มไทยไม่ทน คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย จัดเวทีอภิปรายสาธารณะ ในวันที่ สี่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา ณ สวนสันติพร อนุสรณ์สถานพฤษภาประชาธรรมนั้น ปรากฏว่ามีผู้ถูกตั้งข้อหา ดำเนินคดี ละเมิดพรกฉุกเฉิน โดยขัดคำสั่งฉบับที่ ห้า เนื่องจากร่วมกันชุมนุม หรือการทำกิจกรรมที่มีการรวมคนที่มีความแออัด ในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาด และอาจเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งมีผู้เข้าร่วมชุมนุมจำนวนมาก และมีโอกาสติดต่อสัมผัสกันได้โดยง่าย ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร อันเป็นการฝ่าฝืนประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบ ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง เรื่องการห้ามการชุมนุม และทำกิจกรรม การมั่วสุมที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ฉบับที่ ห้า ออกตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาตรา เก้า วันนี้ผมได้รับแจ้งหมายที่สองมาแล้ว ลงวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งข้อหาว่าละเมิดพรกฉุกเฉิน ในการชุมนุมวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีผู้ถูกตั้งข้อหาทั้งสิ้น สิบสี่ คนโดยพนักงานสอบสวนเรียกให้ไปรายงานตัวที่สน.ชนะสงคราม ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ และทราบจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล บชน.อีกว่าจะมีการตั้งข้อหาในเวทีสามัคคีประชาชนในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มอีกคดี ซึ่งเป็นวันแถลงข่าวประกาศยุติการชุมนุม เนื่องจากโควิดระบาดอีก โดยมีนายจตุพรพรหมพันธ์ขึ้นเวทีประกาศยุติการชุมนุมแค่คนเดียว แต่ตำรวจยังจะตั้งข้อหารายวันวันนี้ด้วย โดยจะออกหมายเรียกผู้ต้องหาให้มาพบในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ซึ่งยังไม่ทราบว่าใครบ้าง การกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แม้จะบอกว่าถูกกดดันมาจากพลเอกประยุทธ์ก็ตาม แต่การตั้งข้อหาแบบนี้ถือเป็นการกลั่นแกล้ง คุกคามประชาชน โดยใช้กฎหมายที่มิชอบละเมิดสิทธิอย่างชัดเจน เนื่องจากการจัดเวทีไทยไม่ทน ของคณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ดำเนินการตามมาตรการด้านสาธารณสุขทุกอย่างเพื่อป้องกันโควิดระบาด การให้ตำรวจร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนเพื่อปิดปากแกนนำแต่ละคนด้วยคดีความเพื่อไม่ให้พูดชำแหละปัญหาการบริหารบ้านเมืองผิดพลาดของนายกรัฐมนตรีและเราจะจดจำไว้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคนไหนที่รับใช้รัฐบาลกลั่นแกล้งรังแกประชาชนบ้าง นายเมธากล่าวว่าหากกองบัญชาการตำรวจนครบาลอ้างว่าได้รับการกดดันมาจากผู้มีอำนาจในรัฐบาลแล้วจึงกดดันมายังพนักงานสอบสวนที่สน.ชนะสงครามอีกทีหนึ่งนั้นการดำเนินคดีอย่างมากก็ตั้งแค่คดีเดียวคือละเมิดประกาศฉบับที่ห้าตามพรกฉุกเฉินโดยจัดเวทีสามัคคีประชาชนมีคนมาร่วมจำนวนมากคณะจะได้ต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ตามสิทธิในกระบวนการยุติธรรมแต่นี่มีความตั้งใจในการเลือกปฏิบัติหรือไม่โดยตั้งเป็นคดีรายวันวันละคดีแทนที่จะตั้งข้อหาคดีเดียวรวบยอดแต่ก็ไปเต้นตามเขาไปแยกเป็นรายวันถ้าแบบนี้มีการจัดเวทีการชุมนุมหนึ่งร้อยเก้าสิบสามวันไม่ต้องตั้งถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคดีเลยหรือต่อหนึ่งคนถ้าไม่ใช่การกลั่นแกล้งคุกคามประชาชนจะเรียกว่าอะไร ล่าสุดนายวีระ สมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน คปต.โพสต์แสดงความเห็นผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าหมายเรียกคดีที่สองมาแล้วไอ้ระยำตัวไหนที่ไปกดดันตำรวจสน.ชนะสงครามให้ดำเนินคดีอย่างเลือกปฏิบัติพวกคุณกล้าเปิดตัวมาชนกับพวกเราอย่างเปิดเผยไหมหากพวกคุณไม่ทำรัฐประหารยึดอำนาจรัฐไปจากประชาชนตำรวจคงไม่ต้องมาอยู่ใต้อำนาจรัฐของพวกคุณ พวกคุณมันคือกบฏแผ่นดินธรรมดาธรรมดานี่เอง พวกคุณไม่พอใจเราที่ออกมาขับไล่พวกคุณ พวกคุณกล้าเปิดตัวออกมา เหมือนที่พวกเรากล้าทำไหม ไอ้ระยำ กล้าทำแต่ไม่กล้าเปิดหน้าอย่างลูกผู้ชาย พวกคุณมันเป็นลูกคนหรือเปล่าวะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ